เพชรธงชัย ที.บี.เอ็ม. ยิม โชว์ลีลาแม่ไม้มวยไทยเหนือชั้นคว้าแชมป์อีซูซุคัพซูเปอร์ไฟท์กรุยทางผ่านเข้ารอบ THAI FIGHT 2022 สมใจกองเชียร์ จบการแข่งขันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการแข่งขันมวยไทยระดับโลก THAI FIGHT 2022 รอบคัดเลือก ที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา และยังคงจัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัด โดยผู้เข้าชมต้องสวมหน้ากากอนามัย ฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 อย่างน้อย 2 เข็ม และมีการตรวจหรือแสดงผลตรวจ ATK ของทีมงาน ภายใน 48 ชั่วโมงก่อนเข้างาน โดยไฮไลท์ของการแข่งขัน THAI FIGHT 2022 รอบคัดเลือกนี้ คือการชกกันในรูปแบบสวมนวม พิกัด 65 กิโลกรัม ระหว่างมหาการเมืองร้อยเกาะ เพชรธงชัย ที.บี.เอ็ม. ยิม ดีกรีแชมป์มวยอีซูซุคัพคนล่าสุด พบกับพยัคฆ์สุรินทร์สุขสวัสดิ์แสงมรกต โดยเพชรธงชัยนั้น โชว์ลีลาแชมป์ป้ายแดงได้อย่างเหนือชั้น กับจังหวะคุมเกมบุกออกอาวุธมวยไทยครบเครื่อง เอาชนะคะแนนไปตามคาดหมาย รับเงินรางวัลจากอีซูซุจำนวน 300,000 บาท ส่วนสุขสวัสดิ์รับเงินรางวัล 200,000 บาท ไปครองตามลำดับ นอกจากนี้เพชรธงชัย ที.บี.เอ็ม. ยิมยังคว้าสิทธิ์ไปลุยศึกมวยระดับโลก THAI FIGHT 2022 รอบรองชนะเลิศที่จะจัดขึ้นปลายปีนี้อีกด้วย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดกับเพชรธงชัย แชมป์อีซูซุคัพซูเปอร์ไฟท์คนล่าสุด ตัวแทนประเทศไทยในศึกไทยไฟท์ 2022 นะคะ อยากให้ท่านประธานฮาตะกล่าวแสดงความยินดีกับเพชรธงชัยค่ะ
ครับ เพชรธงชัยさん、今日はイスズカップスーパーファイト、優勝おめでとうございました。これから、タイファイト、ロイヤルトロフィーの獲得を目指して頑張っていただきたいと思います。
ท่านประธานก็ขอแสดงความยินดีกับเพชรธงชัยนะคะ ที่สามารถเป็นแชมป์อีซูซุคัพซูเปอร์ไฟท์ในปีนี้ได้ แล้วก็ขอให้ใช้ความสามารถอันโดดเด่นนะคะ รักษาถ้วยพระราชทานในศึกไทยไฟท์ 2022 ให้อยู่คู่กับประเทศไทยด้วยนะคะ ท่านประธานคะอยากจะให้ท่านประธานคุยกับผู้ชมทางบ้านขอกำลังใจให้กับเพชรธงชัยด้วยค่ะ
はい。これからタイファイトで、世界中の、格闘家たちと戦いが予想されていますので、ぜひこれからセミファイナル、ファイナルラウンドと、頑張っていただくことを皆さん応援していただきたいと思います。よろしくお願いします。
ท่านประธานฮาตะนะคะก็ขอให้ชาวไทยทุกท่านส่งกำลังใจให้กับเพชรธงชัยนะคะ ที่จะทำศึกกับนักมวยนานาชาติในศึกไทยไฟท์ 2022 ค่ะกำลังใจของทุกท่านเป็นบทบาทสำคัญที่จะทำให้เพชรธงชัยนั้น เข้าสู่รอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศได้ในปีนี้ค่ะ ต้องขอบคุณท่านประธานฮาตะมากนะคะ แล้วขอแสดงความยินดีกับเพชรธงชัยด้วยค่ะ สู้ๆนะคะเพชรธงชัย
สู้ๆครับ
Thank you.